เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda ครับ Civic Dimension Civic อี เอส ปี ศูนย์สาม เครื่องเกียร์ดี สีสวย บอดี้สวย พร้อมใช้ ราคาถูกนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอน ไปขับเที่ยวใช้งานเดินทางไกลได้สบาย สมบูรณ์พร้อมใช้ ภายนอกเดิมๆบางๆ สีสันยังสวย หลังคาไม่ผุ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่อง วีเทค นะครับ คันหน้าบางๆ บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ ไมล์ สองแสนแปด ครับ ห้องโดยสารสมบูรณ์ เบาะไม่ขาด มีดิฟฟี่ด้วยครับ มีแผงซาวด้วย เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัส เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการและก็บางพลีนะครับ สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ